สวัสดีครับพี่น้องครับอุ้ยมื้อนี้ครับพ้อกันอีกแล้วครับ กับผมครับบ่าววีครับ จากช่องบ่าววี Channel ครับ มื้อนี้อยู่หาดทรายสูงครับพี่น้องครับ อู้บรรยากาศครับ น้ำก็หลายกว่าตอนที่ผ่านๆมาอยู่ครับ น้ำขึ้นพักหนึ่งครับ จากเดือนหนึ่งมา ขึ้นแล้วก็บกอีกครับ แต่บกยังบ่หลายครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศครับ นักท่องเที่ยวมื้อนี้วันศุกร์ครับ หลายครับมื้อนี้หลาย คนมาเที่ยวหลายอยู่ครับ วันศุกร์ สุดสัปดาห์ครับ นี่คึกคื้นขนาดครับ ร้านค้า แพ อาหารแพ ครับพี่น้องร้านค้า ร้านให้เช่าห่วงยางเสื้อชูชีพ ขายน้ำครับ เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ มีเสื่อมาขายนำ อันนี้ครับ ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
ขายดี
บ่ โอ้ ปลาเผาครับพี่น้อง เขาไปให้ลูกค้าอยู่แพบ่ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด
มันมีเขายึดแพ
โอ้ อันนี้จักบาทครับ ให้เช่านี่ครับ
เช่านี่ห่วงนี่ 20 บาท
ห่วงน้อยๆนี่เนาะครับ
ห่วงใหญ่นี่ 40 ครับ
ห่วงใหญ่ 40 คิดเป็นชั่วโมงบ่ครับ หรือว่าเบิดมื้อ
เบิดมื้อแล้วแต่เจ้าสิเมือ
โอ้ โอ้ นี่ครับ บริการเพิ่นครับ บ่แพงครับ บ่แพง
20 บาทครับ
บ่แพง เสื่อ 20 ห่วงเล็กนี่ 10 บาทบ่ 20 บ่
20 บาทครับ
ห่วงใหญ่ 40
ห่วงใหญ่ 40 ห่วงกลาง 30
ครับ
เปิดบริการคู่มื้อครับ
ครับผม โอ้ นี่มีปลาแดก ปลาแดกปลาโขงบ่นี่
แม่นครับ
หาเองค่ะ
โอ้ กระปุกจักบาทเนาะ
200
จ้า
200 ครับพี่น้อง
น้อย 150
หมากนี่เด้
หมากแงวครับ กับ
หมากแงว ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ปลูกเองบ่ คือเฮารับมานี่
บ่ แงวป่าครับ
แงวป่าครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง <laughs> บรรยากาศแพครับ โอ้ ลูกค้าหลายนะครับ เต็มเกือบทุกแพแล้วครับผม โอ้ ขนาดวันศุกร์เด้มื้อนี้ บ่แม่นวันหยุด มื้ออื่นแฮ่งสิหลายเนาะ คืนวันเสาร์ครับ อุ้ย เอื่อยเฮาขายหยังน้อนี่
ขายดีแล้ว
โอ้อาหารครับไก่
เออ ไก่
ตีนไก่ทอด ของแม่ค้าพี่น้องชุมชนทางบลาดเฮา ขายดีแน่แล้วบ่ครับมื้อนี้
ของก็ได้100กว่าบาท
คนหลายเนาะมื้ออื่นก็สิหลายได้วันเสาร์เนาะ วัดอย่างเดียวคนอย่าตก
แม่
คนอย่าตกอย่าลง
ก็อยากให้อยากของแล้วซื้อของมาหลาย
แม่น ลูกค้าบ่มาเนาะ
เขาว่าคือว่าวันที่12 11 12ก็สิคนที่
วันจันทร์พุ่น
แม่น
บ่เป็นหยังให้ผ่านเสาร์อาทิตย์ลูกค้ามาเที่ยว เนาะนี่โอ้สาวๆหาดทรายสูง
อาจจะเอามาให้ในตู้5 บาท
ขายลูกชิ้น
นี่เอา
โอ้บรรยากาศดีครับ สวัสดีครับ เออนอนโลดนอนโลดนอนเย็น โอ้ยมันมีห่วงยางให้เช่า เอาอันละ20ลูก ครับ20 บาทได้แล้วครับเมื่อก็เด้อ ลักห่วงยางคนให้ลูกค้าเช่า นี่20 บาทเด้อ <laughs> เจ้าของบ่อยู่ อู้ มาหลายเด้อครับนักท่องเที่ยวมัน แขกหลายครับมื้อนี้นักท่องเที่ยวเฮามาหลายอยู่ ถือว่า ผ่านไปได้ครับพี่น้องครับ
น้ำลงแห้งยัง ที่เรียน
บรรยากาศแพพี่น้อง หลายหลาย ครับพี่น้องบรรยากาศทาง หาดทรายสูงครับ ที่นี่ มาชมบรรยากาศหาดทรายสูงครับ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าววีร์ Channel นำแน่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ